เอาละครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้อยู่กับผมเอ็มและก็เกม ragnarok x Next Generation นะครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดต Kingdom Pass ที่ในตอนนี้นะครับได้เปลี่ยนไอเทมยกแผงเลยสำหรับผู้เล่นหลายๆคนเนี่ยก็งงเลยนะครับว่าไอเทมทำไมเป็นแบบนี้ มีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีด้วยนะครับ จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับ Kingdom Pass เดือนธันวานี้นะครับ ได้เปลี่ยนรูปแบบไอเทมที่เราจะได้รับให้มีประโยชน์และน่าซื้อมากยิ่งขึ้น ไม่ใช่เพราะสัตว์ขี่หรือว่าชุดที่สวยนะครับ แต่ว่าเป็นไอเทมในส่วนของต่างๆ เช่นแพ็คหินรีไฟแพ็คหินกาชา หรือว่าแพ็คเลือกของต่างๆ เช่นหินออฟแมว ตีบวก รวมถึงแพ็คเลือกวัตถุดิบอัพอาวุธเงาด้วยนะครับ และที่เป็นไฮไลท์ของ Kingdom เดือนนี้เลยนะครับ แน่นอนว่าจะต้องเป็นเจ้ากวางสัตว์ขี่เดือนนี้ที่สวยงามมากๆเลยนะครับ และก็ยังมีกล่องแพ็คที่เราสามารถเลือกบูปินแบบพรีเมียมได้ด้วยนะครับ ส่วนตัวเนี่ยผมชอบมากๆเลย เพราะว่าเราจะได้เลือกแฟชั่นแบบที่เราชอบได้ด้วย แล้วก็ยังมีกล่อง Mystery Box หรือว่าหลายๆคนเรียกว่า โอ Blue Box ใช่ไหมครับ ที่ยังมีโอกาสสุ่มได้จำพวกเงิน หรือว่าพวกการ์ดฟ้า แล้วก็โอกาสที่เราจะเปิดได้กล่องสุ่มหมวกด้วยใช่ไหมครับผม แล้วก็ท้ายสุดนะครับเป็นกล่อง Mystery Pet Box หรือว่ากล่องสัตว์เลี้ยงนั่นเองครับที่เราจะสามารถเปิดได้รับ Peony นะครับผม ในส่วนนี้ใครนะครับที่ไม่มีงบในการซื้อสลามนะครับก็อาจจะมาสุ่มเจ้าตัวนี้แล้วอาจจะโชคดีได้ Peony ไปก็ได้นะครับผม แต่ว่าในการปรับครั้งนี้นะครับเราจะได้กล่องโอดินทั้งหมดแค่ สามสิบแปด กล่องเท่านั้นเอง ใช่แล้วครับ นั่นก็คือ สามพันแปดร้อย โอดินครับ แล้วก็จะปรับเปลี่ยนบางอย่างออกไปด้วยนะครับ เช่นกล่องโอดิน ห้า กล่องจากเมื่อก่อนที่เราเคยได้นะครับก็จะไม่มีแล้วใช่ไหมครับในเลเวลบางเลเวลเนาะ สำหรับเพื่อนๆนะครับได้ดูคลิปนี้นะครับหรือว่า Kingdom Pass ในเดือนนี้ที่มันปรับใหม่นะครับก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ หรือว่าดูแล้วเนี่ยมันน่าใช้หรือว่าน่าซื้อมากยิ่งขึ้น หรือว่ามันไม่คุ้มกับโอดินที่เราได้มาเนี่ยก็สามารถมาพูดคุยกันได้นะครับก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ